สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนก็จะมาแจ้งข่าวนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไปเก็บผลไม้ป่านะคะ ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ และก็ที่สวีเดนด้วยเนาะค่ะ ตอนนี้นะคะก็สถานการณ์อัปเดตตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้แบบคืบหน้าไปไกลมากนะคะ ยังไม่ได้แบบมีการ อัปเดตอะไรนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของการรวบรวมเอกสารอยู่นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะก็จะมีเป็นสถานการณ์โรคระบาดเนาะ ก็มีโรคระบาดเข้ามา เราก็เลยต้องแบบมีเอกสารเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเอกสารแต่ละอย่างนะคะ แล้วก็ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนงานแต่ละคนก็อาจจะ มีบางคนนะคะที่อาจจะช้าหน่อยนะคะ อาจจะแบบรอวัคซีนหรือว่ารอทำเอกสารรอขอพาสปอร์ตวัคซีนอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือจะต้องขอเอกสารเยอะกว่าทุกๆปีนะคะ ก็จะมีความแบบช้านิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมเอกสารอยู่เนาะ ยังไม่ได้มีอะไรแบบคืบหน้ามากนะคะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้ามาใหม่เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเจนก็จะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะคะ จะได้ติดตาม รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ใน <coughs> ภายในปีนี้เนาะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ศึกษาดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ คนงานนะคะ เขาทำอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละปี แล้วก็ช่วงเวลานะคะ แล้วก็การไปทำงานนะคะ เป็นยังไงนะคะ ภายในปีนี้ทุกคนก็ ศึกษาดูก่อนนะคะ คอยติดตามคนที่เขาไปทำมาก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่า มีคนที่สนใจอยากจะไปเก็บผลไม้ป่าเยอะมากๆนะคะ มีคนสนใจเยอะมากๆ ก็อยากจะบอกว่าให้ศึกษาดูดีๆก่อนนะคะ ซึ่ง เจนเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ดูไปก่อนนะคะ ศึกษาเยอะๆก่อนเนาะ เพราะว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้เนาะ โอเค ก็ ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการรวบรวมเอกสารอยู่เนาะ ก็ มันต้องรอให้ทีมงานนะคะ ทุกคนส่งเอกสารให้ครบทุกคนก่อนนะคะ ถึงจะ ดำเนินเรื่องได้นะคะ ถึงจะยื่นขอวีซ่าได้ ซึ่งการขอวีซ่าไม่น่าจะเกิน 15 วันนะคะได้ แต่เจนคิดว่าก็คงต้องรวบรวมให้เสร็จภายในเดือนนี้แหละ เพราะว่าเดือนหน้าก็กรกฎาแล้วเนาะ เดือนหน้า เดือนนี้ก็มิถุนาแล้วนะคะ ก็คิดว่าเขาน่าจะไม่ให้เกินมิถุนายนนี้ในการยื่นวีซ่าเนาะ เพราะกรกฎาก็ต้องตรวจโรคนะคะ แล้วก็เซ็นสัญญาสแกนนิ้วมือกันแล้วเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้